เคยขนลุกกับความน่ากลัวของ Xenomorph ไหม หรือทึ่งไปกับความยิ่งใหญ่ของคิงคองและก็อดซิลล่า แล้วเคยสงสัยไหมว่า กว่าเจ้าพวกอสูรกายเหล่านี้เนี่ยจะออกมาอาละวาดให้เราได้ชมกันในโลกภาพยนตร์เนี่ย พวกมันนั้นผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการอัปเกรดมายังไงบ้าง จากยุคที่ทุกอย่างเนี่ยคือการสร้างสรรค์ด้วยมือ จากหุ่นกระดาษแข็ง โมเดลดินเหนียว หรือแม้กระทั่งคนสวมชุดยางหนาเตอะ จนมาถึงปัจจุบันยุคที่เรามี CGI สุดล้ำที่เนรมิตสัตว์ประหลาดให้ดูสมจริงราวกับมีชีวิต ในวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนย้อนรอยการเดินทางสุดมหัศจรรย์ของเหล่าสัตว์ประหลาดในโลกภาพยนตร์กับ 10 อันดับวิวัฒนาการของสัตว์ประหลาดในโลกภาพยนตร์จากหุ่นกระดาษแข็งสู่ CGI สุดล้ำ ก็มาดูกันเลย King Kong 1933 ย้อนเวลากลับไปเกือบศตวรรษในปี 1933 มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่สร้างปรากฏการณ์ทำให้ผู้ชมทั่วโลกต้องตกตะลึงกับอสูรกายยักษ์ที่บุกเมือง นั่นคือ King Kong สัตว์ประหลาดของเราในอันดับนี้ ในยุคนั้นเนี่ยที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์กราฟิกสุดล้ำเหมือนในปัจจุบันนี้ ทีมผู้สร้างโดยเฉพาะวิลลิส เอช โอไบรอันผู้บุกเบิกเทคนิคพิเศษ Stop Motion Animation ขึ้นมา ลองนึกภาพตามนะ พวกเขาเนี่ยต้องสร้างหุ่นจำลองขนาดเล็กของคิงคองขึ้นมา แล้วค่อยขยับมันทีละนิด ทีละนิด ทีละเฟรม แล้วก็ถ่ายภาพมันเอาไว้ และพอภาพเหล่านั้นเนี่ยมาฉายอย่างต่อเนื่อง มันก็ดูเหมือนคิงคองเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวจริงๆ มันคือการปั้นชีวิตให้กับวัตถุที่ไม่มีชีวิตด้วยมือล้วนๆ และความอดทนมหาศาล ถึงแม้ว่าปัจจุบันพอเราดูเนี่ยการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะดูสะดุดสะดุดดูแข็งๆ หรือว่ากระตุกไปบ้าง แต่สำหรับผู้ชมในยุค 1930 เนี่ยนี่คือความมหัศจรรย์บนจอภาพยนตร์ มันเป็นการจุดประกายจินตนาการ และแสดงให้เห็นว่าภาพยนตร์สามารถสร้างสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ให้เกิดขึ้นจริง King Kong 1933 ไม่ใช่แค่หนังสัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการปฏิวัติ การนำเสนอสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีอยู่จริงบนจอภาพยนตร์ เป็นรากฐานสำคัญต่อแรงบันดาลใจให้กับนักสร้างหนังรุ่นต่อๆมา เสียดายที่หนังนี้เนี่ยไม่ได้ชิงออสการ์เลยนะครับ ส่วนตัวนี่คือการ snub อย่างร้ายแรงมาก ทั้งที่มันเป็นหนังฮอลลีวูดนะ อย่างน้อยมันควรได้ชิงออสการ์สักรางวัลหนึ่งนะครับ และนี่คืออันดับ 10 King Kong กับเทคนิค Stop Motion สุดคลาสสิก ที่เป็นเหมือนคุณปู่ทวดของเหล่าสัตว์ประหลาด CGI ในปัจจุบัน ผู้เปิดประตูสู่โลกแห่งจินตนาการที่ไม่สิ้นสุดบนแผ่นฟิล์ม Godzilla 1954 เรียกว่าอันดับ 9 นี้จะเป็นใครเป็นไม่ได้นะครับ นอกจากราชาสัตว์ประหลาดจากแดนอาทิตย์อุทัยโกจิระ ในยุคที่ Stop Motion เริ่มเป็นที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะปรมาจารย์เทคนิคพิเศษอย่างเอจิซึบุระยะ ได้สร้างสรรค์วิธีการนำเสนอสัตว์ประหลาดยักษ์ในแบบฉบับของตัวเอง นั่นคือเทคนิคที่เรียกว่า Suitmation ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อประหยัดทุนสร้างและเวลาด้วยนะครับ ซึ่งเทคนิค suitmation เนี่ยคือกายนักแสดง ซึ่งในก็อดซิลล่าภาคแรกเนี่ยคือคุณฮารุนากาจิมะ สวมชุดยางขนาดมหึมาของก็อดซิลล่าแล้วเข้าไปเดินย่ำทำลายเมืองจำลองที่สร้างขึ้นมาอย่างประณีตและมีรายละเอียดสูง หรือว่าลองนึกดูนะ ชุดก็อดซิลล่ายุคแรกเนี่ยมาทำมาจากยางรถยนต์ มาทั้งหนักทั้งร้อนแถมคนข้างในเนี่ยก็มองอะไรแทบไม่เห็น แต่นั่นคือสิ่งที่ทำให้การเคลื่อนไหวก็อดซิลล่าเนี่ยดูมีน้ำหนักทรงพลังและน่าเกรงขาม มันไม่ใช่แค่หุ่นกระดาษแข็งอีกต่อไป แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่มีคนอยู่ข้างในจริงๆ ถึงจะเป็นคนก็ตามทีนะ โกจิระปี 1954 เนี่ยไม่ได้เป็นแค่หนังบันเทิงนะครับ แต่มันยังสะท้อนถึงความหวาดกลัวต่อภัยพิบัติจากระเบิดนิวเคลียร์ของคนญี่ปุ่นในยุคนั้นด้วย และเทคนิค suitmation นี่แหละทำให้ภาพของความวินาศสันตโลจากสัตว์ประหลาดยักษ์เนี่ยมาดูสมจริง และส่งผลกระทบต่อจิตใจผู้ชมอย่างรุนแรง Suitmation ได้กลายเป็นเอกลักษณ์และเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการหนังสัตว์ประหลาดญี่ปุ่น หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าหนังแนวไคจู หรือว่าสไตล์โทคุซัตสึมันพิสูจน์ได้เห็นว่าด้วยความคิดสร้างสรรค์และวิธีการที่แตกต่าง ก็สามารถสร้างสัตว์ประหลาดที่ยิ่งใหญ่ และเป็นที่จดจำไปได้ทั่วโลกเช่นกัน ซึ่งนี่คืออันดับ 9 โกจิระกับเทคนิค suitmation ที่ทำให้โลกเนี่ยรู้จักกับราชาแห่งสัตว์ประหลาด และคำว่าไคจูนะครับ เจสัน แอนด์ the Argonauts 1963 หลังจากที่เราได้เห็นการบุกเบิกของ Stop Motion จากคิงคองและการแจ้งเกิดของ suitmation จากโกจิระ กลับมาที่ฝั่งตะวันตกกันอีกครั้ง และคราวนี้เราจะพูดถึงปรมาจารย์ผู้ที่ยกระดับเทคนิค Stop Motion ให้เหนือไปอีกขั้นหนึ่ง จนกลายเป็นงานศิลปะที่น่าทึ่ง ขอต้อนรับสู่โลกแห่งจินตนาการของเรย์แฮร์รี่เฮาเซนและผลงานชิ้นเอกของเขาในภาพยนตร์เรื่อง Jason and the Argonauts 1963 ถ้าวิลลิส เอช โอไบรอันเนี่ยคือผู้บุกเบิก Stop Motion เรย์แฮร์รี่เฮาเซนคือผู้ที่ทำให้มันนั้นสมบูรณ์แบบและมีชีวิตชีวาอย่างแท้จริง สิ่งทำให้งานของเรย์แฮร์รี่เฮาเซนเนี่ยโดดเด่น และเป็นที่จดจำก็คือเทคนิค Dynamation ซึ่งเป็นเทคนิคที่เขาพัฒนาขึ้นเพื่อให้สัตว์ประหลาด Stop Motion เนี่ยสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับนักแสดงที่เป็นคนจริงๆได้อย่างแนบเนียนขึ้น ลองจินตนาการถึงฉากตำนานที่เจสันและเหล่าออร์โกนอสเนี่ยต้องต่อสู้กับกองทัพโครงกระดูกสิครับ นั่นเนี่ยคือฉากถือว่าโคตรเด็ดมากๆในแง่ของเทคนิคพิเศษนะครับ โครงกระดูกแต่ละตัวเนี่ยถูกขยับและถ่ายทำทีละเฟรมอย่างพิถีพิถัน จากนั้นก็นำมาซ้อนภาพ เข้ากับฉากนักแสดงเนี่ยกำลังต่อสู้อย่างสมจริง มันคือความมหัศจรรย์ที่ต้องใช้ทั้งฝีมือ ความอดทน และวิสัยทัศน์ทางศิลปะอย่างสูง และไม่ใช่แค่กองทัพโครงกระดูกนะครับ ในหนังเรื่องนี้เนี่ยเรายังได้เห็นสัตว์ประหลาดในตำนานกรีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไฮดรา อสูรเจ็ดหัว หรือว่าทารอส ยักษ์สำริดที่เคลื่อนไหวได้น่าเกรงขาม ทุกตัวละครถูกสร้างขึ้นด้วยความใส่ใจในรายละเอียด และการเคลื่อนไหวที่ดูมีพลัง และเป็นธรรมชาติมากกว่า stop motion ยุคก่อน งานของเรย์แฮร์รี่เฮาเซน ไม่เพียงแค่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมในยุคนั้นเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักสร้างหนังและศิลปินด้านเทคนิคพิเศษชื่อดังในยุคต่อมา ไม่ว่าจะเป็นสตีเวนสปิลเบิร์ก จอร์จลูคัส หรือว่าเจมส์คาเมรอน ก็ต่างยกย่องให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้มีอิทธิพลสำคัญในชีวิตการทำงานของพวกเขาด้วย เจสัน แอนเดียโกนอส และผลงานอื่นของเรย์แฮร์รี่เฮาเซนเนี่ยคือข้อพิสูจน์ว่า Stop Motion ไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เป็นงานศิลปะ ที่สามารถสร้างสรรค์โลกแฟนตาซี และสิ่งมีชีวิตที่เหนือจินตนาการให้โลดแล่นบนจอภาพยนตร์ได้อย่างน่าจดจำนะครับ บลูสจาก Jaws จากโลกแฟนตาซี และสัตว์ประหลาดตำนานของเรย์แฮร์รี่เฮาเซน คราวนี้เนี่ยเราจะดำดิ่งลงสู่ความสยองที่ซ่อนตัวอยู่ในห้วงมหาสมุทร ภาพยนตร์ที่ทำให้คนทั้งโลกนั้นไม่กล้าลงในน้ำทะเลไปนานทีเดียว และสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็คือบลูส ฉลามขาวยักษ์จอมเขมือบ จากภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์เรื่องแรกของโลก Jaws ปี 1975 ในยุคที่ CGI เนี่ยยังเป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน การจะสร้างฉลามยักษ์ที่ดูสมจริง และน่าสะพรึงกลัวขึ้นมาได้เนี่ย ผู้กำกับสตีเวนสปิลเบิร์กและทีมงานต้องพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่า Animatronics พวกเขาเนี่ยได้สร้างหุ่นฉลามขนาดเท่าของจริงขึ้นมา 3 ตัว แต่ละตัวมีกลไกซับซ้อน ควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิกและนิวเมติก เพื่อให้มันเนี่ยสามารถอ้าปาก งับ สะบัดหาง และเคลื่อนไหวในน้ำได้ แต่เส้นทางการสร้างบลูสเนี่ยก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ ทีมงาน ต้องเจอกับปัญหาทางเทคนิคมากมายสารพัด หุ่นฉลามมักจะเสีย จมน้ำ หรือทำงานผิดพลาดอยู่บ่อยๆ จนสปิลเบิร์กเนี่ยถึงกับต้องตั้งฉายาให้มันว่า Great White Turd ประมาณว่าไอ้ปลาบ้า ความยากลำบากในการควบคุมเจ้าบลูสเนี่ยทำให้สปิลเบิร์กต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่อง โดยเน้นการสร้างความระทึกขวัญแบบไม่เห็นตัวในช่วงแรกๆของหนัง ซึ่งมันกลับกลายเป็นผลดีอย่างไม่น่าเชื่อเฉยเลยนะครับ แต่เมื่อถึงเวลาที่บลูสนั้นปรากฏตัวเต็มจอ มันก็คือความสยดสยองที่สมจริงและจับต้องได้ การใช้ Animatronics และการควบคุมที่ดี การสร้างที่ดีเนี่ยทำให้ฉลามตัวนี้ดูมีชีวิต มีน้ำหนัก และน่ากลัว กว่าการใช้เทคนิคใดในยุคนั้น มันไม่ใช่แค่ภาพวาดหรือหุ่นนิ่งๆ แต่มันคือเครื่องจักรสังหารที่พร้อมจะฉีกกระชากทุกสิ่ง จอลส์และเจ้าบลูสเนี่ยได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับหนังแนวสัตว์ประหลาดและระทึกขวัญ มันแสดงให้เห็นถึงพลังของ Practical Effect และการใช้ Animatronics ในการสร้างสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัว และเป็นบทเรียนสำคัญว่าบางครั้งเนี่ยน้อยแต่มาก หรือการซ่อนเร้นศัตรูเนี่ย ก็สามารถสร้างความตึงเครียด ได้มากกว่าการเปิดเผยตัวตั้งแต่แรกเสียอีก Xenomorph จากเอเลียน 1979 หลังจากที่เราหวาดผวากับฉลามยักษ์ในท้องทะเลกันไปแล้ว คราวนี้เนี่ยเราจะทะยานขึ้นสู่อวกาศอันไกลโพ้น เพื่อเผชิญหน้า กับอสูรกายต่างดาวที่นิยามว่าฝันร้ายได้อย่างสมบูรณ์แบบ Xenomorph จากภาพยนตร์ไซไฟสยองขวัญอันโด่งดังเอเลียน ความสำเร็จและความน่ากลัวของ Xenomorph เนี่ยไม่ได้มาจากเทคนิค CGI ล้ำๆเลย แต่มันมาจาก 2 ปัจจัยหลัก นั่นคือการออกแบบที่อัจฉริยะ และการผสมผสานเทคนิค Practical Effect ได้อย่างน่าลงตัว เริ่มจากการออกแบบก่อนเลยนะครับ Xenomorph เนี่ยคือผลงานการสร้างสรรค์ของศิลปินชาวสวิสผู้ล่วงลับ H.R. Giger ที่มีสไตล์งานศิลปะแบบ Biomechanical คือการผสมผสานสิ่งมีชีวิตเข้ากับเครื่องจักรกลได้อย่างน่าขนลุก และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หัวที่ยาวเรียว ไม่มีดวงตา โครงสร้างร่างกาย ที่ดูเหมือนโครงกระดูกหุ้มด้วยผิวหนังสีดำมันวาว ทั้งหมดนี้ทำให้มันดูแปลกแยก น่าสะพรึงกลัว และไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เราคุ้นเคย เมื่อได้ดีไซน์สุดล้ำแล้ว การทำให้มันมีชีพจรเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทีมเทคนิคพิเศษนะครับ พวกเขาใช้นักแสดงสวมชุดยาง ซึ่งเป็น suitmation แบบอัปเกรด โดยได้คุณโบลจิบาเดโจ นักศึกษาชาวไนจีเรีย ผู้มีร่างสูงโปร่งเกือบ 7 ฟุต ที่ทำให้ Xenomorph เนี่ยดูสูงเพรียว และเคลื่อนไหวได้อย่างน่าขนลุก นอกจากนี้ยังมีการใช้หัวกลไก Animatronics สำหรับฉากที่ต้องการการแสดงออกทางสีหน้า ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีตาก็ตาม และการขยับของปากซ้อนปากอันเป็นเอกลักษณ์ของมัน ฉากตำนานอย่าง Chestburster ที่ลูกเอเลี่ยนเนี่ยระเบิดออกมาจากอกของเคน ก็เป็นงาน Practical Effect ที่สร้างความตกตะลึงให้กับทางนักแสดงในฉาก เพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่าอะไรจะโผล่ออกมานะครับ และผู้ชมทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เอเลี่ยนและ Xenomorph ได้ยกระดับหนังสัตว์ประหลาดอวกาศไปอีกขั้นหนึ่ง มันพิสูจน์ว่าความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่ขนาดเสมอไป แต่อยู่ที่การออกแบบที่เฉียบคม บรรยากาศที่กดดัน และการใช้เทคนิคพิเศษอันสร้างสรรค์ เพื่อทำให้จินตนาการอันน่าสะพรึงกลัวนั้นกลายเป็นจริงได้ The Thing 1982 เราได้เห็นสัตว์ประหลาดที่ชัดเจน ในรูปแบบหน้าตากันมาหลายอันดับกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงยักษ์โกจิระ หรือว่าเอเลี่ยนต่างดาว แต่อันดับ 5 นี้มันคือความสยองที่ไร้รูปแบบตายตัว เพราะมันสามารถเป็นอะไรก็ได้ หรือใครก็ได้ นี่คือ The Thing สิ่งมีชีวิตต่างดาวสุดสยองที่สามารถลอกเลียนแบบและกลืนกินสิ่งมีชีวิตอื่นได้ จากภาพยนตร์ไซไฟสยองขวัญขึ้นหิ้งของผู้กำกับจอห์นคาร์เพนเตอร์ The Thing หัวใจสำคัญที่ทำให้ The Thing เนี่ยยังคงเป็นที่กล่าวขานถึงความน่าสะพรึงกลัวมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่พล็อตเรื่องที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงเท่านั้น แต่เป็นงาน Practical Effect ที่เรียกได้ว่าถึงลูกถึงคนและหลอนติดตาสุดๆ ผลงานชิ้นโบแดงนี้เป็นฝีมือของล็อบบอตติน ศิลปินเทคนิคพิเศษอัจฉริยะที่ตอนนั้นอายุน้อยมาก เขาสร้างสรรค์ฉากการกลายร่างและการโจมตีของ The Thing อย่างน่าขยะแขยงและน่าทึ่งในเวลาเดียวกัน โดยใช้เทคนิคหลากหลายมากๆ ทั้งหุ่นเชิด ยางลาเท็กซ์ กลไก animatronic ที่ซับซ้อน การหล่ออวัยวะปลอม ไปจนถึงการใช้สารเคมีต่างๆ สร้างเอฟเฟกต์ที่ดูเหมือนจริง ลองนึกภาพดู ฉากที่หัวของตัวละครเนี่ยขาดออกจากร่าง แล้วก็มีขาแมงมุมงอกออกมาเดินได้ หรือฉากที่ช่องท้อง ถูกเปิดอ้าออก แล้วกลายเป็นปากขนาดมหึมาพร้อมฟันแหลมคม ทั้งหมดนี้ คือการสร้างด้วยมือล้วนๆ ไม่มีการใช้ CGI มันคือความสร้างสรรค์แบบสุดขั้วที่ผลักดันขีดจำกัดของเทคนิคพิเศษยุคนั้นเลยก็ว่าได้เสียดายที่มันไม่ได้ชิงออสการ์เลย ความยอดเยี่ยมของ Practical Effect ใน The Thing เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความสยดสยองเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันยังสื่อถึงความไม่แน่นอน และความน่าขยะแขยงของตัว The Thing ได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันคือฝันร้ายที่จับต้องได้ทำให้ผู้ชมรู้สึกหวาดกลัว และทึ่งไปกับจินตนาการของผู้สร้าง The Thing อาจจะไม่ใช่หนังที่ประสบความสำเร็จในการฉายครั้งแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหนังไซไฟสยองขวัญที่ดีที่สุดตลอดกาล และงาน Practical Effect ของ Rob Bottin เนี่ยก็กลายเป็นตำนานที่ศิลปินรุ่นหลังเนี่ยยังคงคารวะมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ Jurassic Park เราได้เดินทางผ่านยุค Stop Motion Suitmation Animatronic และสุดยอด Practical Effect กันมาแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยเราจะก้าวสู่ยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงวิธีการสร้างสัตว์ประหลาดและสิ่งมีชีวิตอื่นบนจอภาพยนตร์ไปตลอดกาล นี่คือ Jurassic Park ผลงานผู้กำกับพ่อมดแห่งฮอลลีวูดสตีเวนสปิลเบิร์กในปี 1993 สิ่งที่ทำให้ Jurassic Park เนี่ยกลายเป็นหมุดหมายสำคัญของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์นั้น ไม่ใช่แค่พล็อตเรื่องที่น่าตื่นเต้น หรือการผจญภัยในดินแดนไดโนเสาร์เท่านั้น แต่เป็นการนำเสนอไดโนเสาร์ที่มีชีวิตและสมจริง อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยี 2 อย่างเข้าด้วยกัน นั่นคือ Animatronic ระดับเทพ และ Computer Generated Imagery หรือว่า CGI ที่ก้าวล้ำสุดๆในยุคนั้น ทีมงาน Stan Winston Studio ได้สร้างหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ขนาดเท่าของจริง อย่างเช่น T-Rex ที่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างทรงพลังและน่าเกรงขาม หรือ Velociraptor ที่ดูฉลาดปราดเปรียว ซึ่งให้ความรู้สึกที่จับต้องได้และสมจริงมากๆ เวลาที่นักแสดงเนี่ยต้องเข้าฉากด้วย แต่ในขณะเดียวกัน ทีมงานจาก Industrial Light and Magic หรือว่า ILM เนี่ยก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการใช้ CGI เนรมิตไดโนเสาร์ที่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ วิ่ง กระโดด และมีปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมอย่างแนบเนียน การที่เราเห็นไดโนเสาร์ทั้งฝูงเนี่ยวิ่งไล่ล่ากัน หรือ Brachiosaurus ไดโนเสาร์คอยาวที่ยืนตระหง่าน มันคือภาพที่ผู้ชมในยุคนั้น ไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่าจะได้เห็น จริงอยู่ที่ Jurassic Park เนี่ยไม่ใช่หนังเรื่องแรกที่ใช้ CGI นะครับ แต่มันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ใช้ CGI ในการสร้างสิ่งมีชีวิตที่ดูสมจริง และเป็นตัวละครหลักได้อย่างน่าทึ่ง มันได้เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆในการสร้างภาพยนตร์ และทำให้ผู้สร้างหนังกล้าที่จะจินตนาการถึงสิ่งที่ไม่เคยทำได้มาก่อน ความสำเร็จของ Jurassic Park ได้เปลี่ยนโฉมหน้าวงการภาพยนตร์และวงการเทคนิคพิเศษไปอย่างสิ้นเชิง มันแสดงให้เห็นว่า CGI ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือเสริมอีกต่อไป แต่สามารถเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างโลกและสิ่งมีชีวิตเหนือจินตนาการได้ และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการลดบทบาทของเทคนิคพิเศษแบบดั้งเดิมไปอย่างช้าๆด้วย Gollum จาก The Lord of the Rings The Two Towers และ Lord of the Rings The Return of the King และ Lord of the Rings The Return of the Kings หลังจากที่ Jurassic Park ได้เปิดศักราชใหม่ของการใช้ CGI ในการสร้างสิ่งมีชีวิตบนจอภาพยนตร์ไปแล้ว คราวนี้เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยก็เริ่มการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง และในอันดับ 3 นี้เราจะมาพบกับตัวละครที่พิสูจน์ให้เห็นว่า CGI สามารถก้าวข้ามการเป็นแค่การสร้างไปสู่การเป็นนักแสดงที่ถ่ายทอดได้อย่างน่าทึ่ง ตัวละครที่เป็นหมุดหมายสำคัญ นั่นก็คือกอลลัมจากมหากาพย์ภาพยนตร์ไตรภาค The Lord of the Rings โดยเฉพาะในภาค Two Towers ปี 2002 สิ่งที่ทำให้กอลลัมเนี่ยมีความพิเศษและแตกต่างจากตัวละคร CGI ก่อนหน้านี้เนี่ยคือการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Performance Capture หรือที่เราเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันในชื่อ Motion Capture หรือ Mocap เบื้องหลังความมีชีวิตชีวาและความซับซ้อนทางอารมณ์ของกอลลัมนั้น มาจากการแสดงอันยอดเยี่ยมของนักแสดงชาวอังกฤษแอนดี้เซอร์คิส เขาไม่ได้แค่ให้เสียงพากย์เท่านั้น แต่เขาสวมชุดพิเศษที่มีเซ็นเซอร์ติดตามการเคลื่อนไหวของร่างกายรวมถึงใบหน้า เพื่อบันทึกทุกอิริยาบถทุกสีหน้า และทุกการแสดงออกทางอารมณ์ของเขา และทีมงานของ Weta Digital ก็นำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปสร้างเป็นตัวละครกอลลัมแบบดิจิตอลขึ้นมา และผลลัพธ์คืออะไร มันคือตัวละคร CGI ที่ไม่ได้ดูกลวง หรือไร้ชีวิตอีกต่อไป กอลัมมีแววตาที่สื่ออารมณ์ มีสีหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปตามความรู้สึก มีทั้งความเจ้าเล่ห์ ความน่าสมเพช ความบ้าคลั่ง หรือแม้กระทั่งความอ่อนโยน ในช่วงขณะของสมีกอลด้วย มันคือการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างเทคโนโลยีสุดล้ำ และการแสดงที่ทรงพลังของมนุษย์ กอลัมได้เปลี่ยนมุมมองที่ผู้คนเนี่ยมีต่อตัวละคร CGI ไปอย่างสิ้นเชิง มันพิสูจน์ให้เห็นว่า CGI นั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสร้างสัตว์ประหลาดหรือวัตถุที่ดูสมจริงเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างตัวละครที่มีมิติทางอารมณ์ มีบุคลิกที่ซับซ้อน และสามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกผูกพันหรือแม้กระทั่งเห็นใจได้ ความสำเร็จของกอลัมและเทคโนโลยี Performance Capture ได้เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในการสร้างตัวละครที่ไม่ใช่คน หรือตัวละครที่ยากต่อการสร้างด้วยเทคนิคแบบดั้งเดิม และแอนดี้เซอร์คิสก็ได้รับการยกย่องให้เป็นราชาแห่ง Performance Capture จากบทบาทนี้ และบทอื่นๆที่ตามมาด้วย อวตารปี 2009 เราได้เห็นแล้วว่า CGI สามารถสร้างไดโนเสาร์ที่สมจริง สร้างตัวละครที่มีชีวิตจิตใจได้ และคราวนี้เราจะไปพบกับภาพยนตร์ที่ไม่ได้แค่สร้างสัตว์ประหลาดหรือตัวละครเท่านั้น แต่มันคือการสร้างโลกทั้งใบ และระบบนิเวศทั้งหมด ขึ้นมาด้วยพลังคอมพิวเตอร์กราฟิกอย่างแท้จริง และผู้ที่พาเราไปสัมผัสประสบการณ์ได้อย่างเต็มรูปแบบนั้น คือภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ของผู้กำกับเจ้าพ่อแห่งเทคโนโลยีเจมส์คาเมรอนจากเรื่องอวตารนั่นเอง อวตารเนี่ยไม่ใช่แค่ภาพยนตร์เท่านั้น แต่มันคือประสบการณ์ที่ดื่มด่ำเจมส์คาเมรอนและทีมงานของเขาที่ Weta Digital ใช่ ทีมเดียวที่สร้าง Gollum นี่แหละ ได้ผลักดันเทคโนโลยี CGI และ Performance Capture ไปสู่ขีดจำกัดใหม่ ที่ยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนในยุคนั้น พวกเขาไม่ได้แค่สร้างตัวละครชาวนาวี ที่มีรูปร่างสูงโปร่ง ผิวสีฟ้า และมีรายละเอียดทางกายภาพที่น่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังสร้างดาวแพนโดล่าทั้งดวงขึ้นมา ตั้งแต่ป่าฝนที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ที่แปลกตาที่เรืองแสงได้ในเวลากลางคืน สัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างเช่นแบนชี่ ทานาทอร์ หรือไวเปอร์วูฟ ไปจนถึงภูมิประเทศที่น่าตื่นตา อย่างพวกภูเขาลอยฟ้าฮาเลลูยา ทุกอย่างเนี่ยถูกสร้างขึ้นด้วย CGI อย่างละเอียดและสมจริง จนแทบจะแยกไม่ออกจากของจริงเลยนะครับ เทคโนโลยี Performance Capture นั้น ถูกพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น มีการใช้กล้องพิเศษที่ติดศีรษะของนักแสดง เพื่อจับการแสดงออกทางสีหน้าที่ละเอียดมากขึ้นทำให้ชาวนาวีเนี่ยสามารถแสดงอารมณ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติและน่าเชื่อถือ นอกจากนี้คาเมรอนเนี่ยยังพัฒนาระบบ Virtual Camera ที่ทำให้เขาสามารถมองเห็นตัวละคร CGI และสภาพแวดล้อมเสมือนจริงได้แบบเรียลไทม์ขณะถ่ายทำ ทำให้นักแสดงและผู้กำกับเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อวตารไม่เพียงแต่สร้างปรากฏการณ์ทางรายได้ทั่วโลกเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นการประกาศศักดาของ CGI ว่าสามารถเป็นเครื่องมือหลักในการสร้างโลกภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบ และน่าเชื่อถือได้อย่างไร้ขีดจำกัด มาเปิดประตูสู่ยุคที่จินตนาการของผู้สร้างเนี่ยไม่มีอะไรมาขวางกั้นอีกต่อไป และอันดับที่ 1 Planet of the Apes แล้วก็ Avatar The Way of Water นะครับ รวมเลย เราได้เดินทางผ่านประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งของเทคนิคพิเศษในการสร้างสัตว์ประหลาดในโลกภาพยนตร์มาแล้ว ตั้งแต่ยุค Stop Motion Suitmation Animatronics Practical Effects สุดสยอง การปฏิวัติด้วย CGI และการสร้างตัวละครที่มีชีวิตจิตใจด้วย Performance Capture ไปจนถึงเนรมิตโลกทั้งใบด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิก และอันดับหนึ่งนี้เราจะมอบให้กับผลงานที่แสดงให้เห็นถึงจุดสูงสุดของเทคโนโลยีในปัจจุบัน ซึ่งสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ให้ดูสมจริงได้ มีอารมณ์ความรู้สึก และมีทั้งการแสดงที่ลึกซึ้ง จนแทบแยกไม่ออกจากนักแสดงจริงๆจนบางครั้งเนี่ยเราอาจลืมไปเลยว่าพวกเขาเนี่ยคือ CGI ซึ่งขอยกความสำเร็จร่วมกันของ2แฟรนไชส์ที่ผลักดันขอบเขตของ CGI และ Performance Capture ไปสู่ระดับปรมาจารย์นะครับ นั่นคือซีรีส์ Planet of the Apes ภาค Reboot แล้วก็ Avatar The Way of Water ปี 2022 เริ่มจาก Planet of the Apes ไตรภาค Reboot ก่อนทั้ง Rise ทั้ง Dawn แล้วก็ War สิ่งที่ทำให้ซีรีส์นี้ยอดเยี่ยม มันไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องนะครับ แต่คือการสร้างตัวละครวานอนที่นำโดยซีซ่า ซึ่งรับบทผ่าน Performance Capture โดย Andy Serkis เจ้าเดิม เทคโนโลยี Performance Capture ที่ Weta Digital พัฒนาขึ้นสำหรับซีรีส์นี้เนี่ยมีความก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้น พวกเขาสามารถจับรายละเอียดการแสดงออกทางสีหน้า และดวงตาของนักแสดงได้อย่างแม่นยำและละเอียดอ่อนทำให้เหล่าวานอน โดยเฉพาะซีซ่ามีชีวิตจิตใจ มีพัฒนาการทางอารมณ์ที่ซับซ้อน และสามารถถ่ายทอดความเป็นผู้นำความขัดแย้งภายใน และความรู้สึกต่างๆได้อย่างน่าเชื่อถือจนผู้ชมเนี่ยรู้สึกผูกพันและเอาใจช่วย นี่คือจุดที่ CGI เนี่ยไม่ได้แค่สร้างแต่ถ่ายทอดการแสดงออกมาได้สมบูรณ์แบบ และเมื่อมาถึง Avatar The Way of Water เจมส์ คาเมรอนก็ยกระดับงานภาพและเทคโนโลยีเข้าไปอีกขั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างสรรค์โลกใต้ทะเลของดาวแพนโดล่าและสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในนั้นรวมถึงเผ่านาวีเมคคายีนาที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับน้ำ ความท้าทายของการถ่ายทำ Performance Capture ใต้น้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ซับซ้อนอย่างยิ่งนะครับ แต่ทีมงานก็สามารถทำได้อย่างน่าทึ่ง ผลลัพธ์ก็คือ ภาพของชาวนาวีที่เคลื่อนไหวใต้น้ำอย่างเป็นธรรมชาติ ผิวหนังที่เปียกน้ำ แสงเงาที่ตกกระทบ และความละเอียดของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่สมจริงจนน่าตะลึง มันคือการผสมผสานระหว่างศิลปะและวิทยาศาสตร์ที่ลงตัวทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกเหมือนได้ดำดิ่งไปในโลกนั้นจริงๆนะครับ ทั้ง Planet of the Apes Reboot เนี่ย แล้วก็ Avatar The Way of Water ได้แสดงให้เห็นว่าปัจจุบัน CGI นั้นไม่ได้เป็นเครื่องมือในการสร้างสัตว์ประหลาด ที่น่ากลัวหรือน่าตื่นตาตื่นใจเท่านั้น แต่มันสามารถสร้างตัวละครที่มีความลึกซึ้ง บุคลิกน่าจดจำ และสามารถขับเคลื่อนเรื่องราวได้อย่างทรงพลัง เทคโนโลยีได้ก้าวหน้าไปจนถึงจุดที่สามารถเบลอเส้นแบ่งระหว่างโลกแห่งความเป็นจริง และโลกดิจิตอลได้อย่างแนบเนียนขึ้น และนี่ก็คือทั้งหมดของ 10 อันดับวิวัฒนาการของสัตว์ประหลาดในหนังนะครับ ตั้งแต่หุ่น Stop Motion ไปถึง CGI สุดล้ำก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มีสัตว์ประหลาดหรือว่าเทคนิคพิเศษไหนเนี่ยที่เพื่อนชื่นชอบเป็นพิเศษ หรือว่ามีตัวอื่นที่ไม่ได้อยู่ใน list เนี่ยก็สามารถบอกกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเยอะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ